ที่ซ้ายในการมีห้องคุย ที่ซ้าย เป็นคนเข้าคุยกัน ทางทางทางมาดูทางเออทางทางขวาทางขวาเอาแบบห้องนี้ละ ได้ โอมอ่ะโอมไปไหนพอดีอันนี้เนี่ยตำรวจมาหา
เอาทำไมเข้าบ้านมามันใครอยู่น่ะ
มองไงอ่ะ
มันรู้ว่า มันรู้ไหม ไม่รู้จ้ะ
ไปไหน ไปไหน
มันเป็นเมืองมีอะไรทำไมเข้าบ้านมายายไม่ได้อนุญาตเลยพากันเข้าบ้านทำไมเนี่ย
มันขีดเรื่องด่วนเพราะว่ามัน
ยายพูดอะไรคะทำไมขออนุญาตยายก่อนน่ะ
ก็หายายอยู่ตัว
บอกก็ยายอยู่บ้านหนูทำไมทำอย่างนี้ล่ะ ยายไม่ยอมนะเนี่ย หลายครั้งแล้วอ่ะ แล้วมันใช่ลูกใช่อะไรล่ะนี่เหตุอะไรเนี่ย
เขาไม่รู้ก่อนส่งยายไปมัน
คนใช่อย่างนั้นแต่ยายอ่ะไม่ต้องเด้อ แค่บ้านยายอยู่ไม่ได้อนุญาตเลยมาเข้าบ้านพวกว่ามันทำไมเนี่ย โอ้ มีเหตุอะไรโอ้ท่านอะไรนักหนา เออ มันก็ต้องเอาข้าใครมาล่ะ เออ ไม่ไหวแล้วนี่ไม่ไหวแล้ว นี่เหตุอะไรนี่ปัญหาแต่โอน เข้าบ้านมาเลยอ่ะ
เออได้ ที่อยู่ โอ้โอ้ไปไหนพอดีอันนี้ตำรวจมาหา
ทำไมเข้าบ้านมาเป็นใครกัน
มาดูบางตัวมันวิ่งเพราะว่า
ต้องรู้กัน
มันอยู่ไหม
ไอ้โห
ตรงไหนเอาไปไหน
เข้าบ้านมายายไม่อนุญาตเลยเข้าบ้านทำไม เก็บคนอะไรคะทำไมความชอบ